สวัสดีค่ะ
จะกลับป่าเราแล้วเออไม่ป่าเราก็เลยเรากลับไปเราก็มาไหม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าออนก็กำลังจะเดินไปส่งคุณย่าอาชินะคะ
เพราะว่าเราก็
ของแอดมิน
ไป
คุณย่าอาชิก็จะกลับแล้ว
หาหมอก่อนไปเอายาความดัน
โอ้ไปหาหมออ
ไปืหาหมอ
ม
เราต้องกินยาประจำแล้วเราสูงวัยแล้วเพื่อน
กลับก่อน
โอ้อย่าอย่าอย่าพูดถึงแบบนั้น สูงออกสูงไว้เราไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้จักเลย
ต้องกินยาความดันประจำสิ้นเดือนก็ต้องไปเอายา
อืม
ไปตรวจ
ครับผม
ตรวจด้วย
อืม
ว่าความดันมันขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว
อืม
เดี๋ยวเบาหวานมันจะตามมา
ก็
อืม
แล้วจะมาวันไหนคะคุณย่า
ก็ควบคุมวันศุกร์
วันศุกร์บ่คะ
จ้ะ
อ๋อ
วันศุกร์แล้วก็มาอยู่อีกยาวแล้วก็กลับไปอีก
มันอีกยาว
ค่ะ
กลับไปอีกก็ทำบ้านเรื่อยๆเนาะย่าเนาะ
อ่าทำบ้านไปเรื่อยมาลำนี่แหละหาเงินลำแล้วทำบ้าน
ค่ะ ก็อย่าลืมนะย่าเด้อ
กลับไปอยู่กกอกกับบ้านนึงก็มีบ่ไม่ไม่มีเพื่อนเลยจะไปทำยังไงเนาะบ้านเรา
อืม
ไม่ได้ทำอะไรถ้าขึ้นเขา เก็บผักหวานลงมาก็ มันไม่ถึงร้อยเนาะเอาลงมาขายนะ
อืมไม่ได้อะไร
ครับ
ไม่ได้แล้วก็มาอยู่นี่แหละอยู่กับลุงกับป้านี่แหละ
ค่ะ
อยู่บ้านก็อยู่ละละไม่ได้อะไรแต่เที่ยวไปเที่ยวมาก็เมื่อนั่นแหละเมื่อดูอันต้นทุเรียนเพื่อนพ่อม
อ๋อ ใกล้สิเป็นหมากแล้วต้นทุเรียนลุงพงษ์นั่น
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเนาะ
จ้า
ตอนนั้นโอ้ยมีต้นบักใหญ่นึงแหม
แมน
เอาเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อ
ใบเปลืองปึงเลงนี่ไปแต่ได้กินน้อยเร็ว
จ้าเดี๋ยวแอดมินท่า
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเด้ อ
โชคดีเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหมดละวันศุกร์พบกันใหม่
จ้า
ๆนี่นะคะ
แอดมินออกมาแล้ว
โอ้คนเอดมินจะมารับย่าถึงนี่เลยได้
คุณย่าก็ จะกลับแล้ว อันนี้บอกรถคันนี้บอกคุณย่า
จ้า
ใช่
อ๋อ รถเพอนี่
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเจอกัน
รถน้องแมน
อ๋อ
คลิปใหม่ สวัสดีค่ะ
นี่นะคะย่าก็จะกลับแล้ว มาเด้อมาเด้ออ๋อ
ง้างไปบอกว่าง้างไปนะจ๊ะไม่จอด
ง้างไปปะ
อย่าลืมเด้อย่าเด้อ มาเด้อ
บอกว่าเป็นร้อยพวงมาลัย
ไหน
ร้อยพวงมาลัย
อ๋อ
ร้อยพวงมาลัยบอก
เอ้าหนูว่าหนูเห็นคุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
แต่น้องหัวรู้ว่าวันนั้นน่ะมันเสียหมด
หรือว่าตาลายบอกค่ะ
ไม่มาอยู่นี่แล้ว มาอยู่น้ำลุงตรงครัวนี่
มาอยู่ที่แล้วก็
อ๋อ
ว่าจะไปอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเปรี้ยวลงมายันมินกลับหมด
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงว่าอยู่เจ้าพันเมื่อเฮ็ดเผอเพิ่นว่า
บอก
เออบอกย่าว่าเจ้าพันเมื่อเฮ็ดเผอเอาคนเมื่อค่อยกันยังละมา
โอ้ ยาพามีกระติบข้าวมาบอกบอก
ใช่เนี่ย มีค่ะ เนี่ยกระติบข้าวใบละร้อยห้าสิบนะคะ
ลองไปดูก่อนแป๊บนึง
สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย
ไปเบิ่งว่าคืองามแท้ใบนวลใหญ่ๆ
สวยมากมาก มาชมให้หน่อย มาชมให้หน่อย ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ ไม่ซื้อไม่ว่า
เท่าไหร่นะอันนี้นะ
เอาก็ถ่ายได้เลย
ค่ะค่ะ
โอ้โห
ร้อยห้าสิบนะคะ
ร้อยห้าสิบนะคะ FC
ถ้าส่งถ้าส่งก็สองร้อยรวมส่งเนาะแม่เนาะ
โอ้ค่ะสองร้อยรวมส่งนะคะ FC กระติบข้าว
แต่ถ้าเอามาขายที่นาลุงพลก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะไม่ได้เสียค่าส่งนะคะ
ค่ะร้อยห้าสิบ
คุณแม่
โอ้
ค่ะ รุ่นกลางค่ะ คุณแม่
ค่ะพอดีเลยใส่เนาะตัวแบบเรานี่
ค่ะ ค่ะพอดีแบบ เนี่ย ใส่บาตรนี่ก็พอดีเลยแม่
สวย
พระหลายองค์เนี่ยก็พอดีเลย
มีลาย
ค่ะ
มีเยอะแยะนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
เพราะว่าหนูก็จะขอที่
โอ้
คือขอแล้วแหละ อืมพูดง่าย
จ้า
ๆ คือขอกับลุงแล้ว
โอ
ลุง้ก็บอกว่าโอเคจะให้มาลงขายอยู่แต่ว่าตรงมุมไหนก็ยังไม่รู้นะคะเนาะ
โอ้จ้า ค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ค่ะค่ะ
อยู่
เดี๋ยวไปดูเขาจัดอะไรกัน
ยกนั่นยกนี่ด้วย
วันก่อนก็คุยกับลุง ลุงบอกว่าเออเดี๋ยวจัดที่ให้ ก็แถวๆนี้แหละ แถวๆนี้แหละ
ค่ะ
คิดว่านะแม่ พอได้ขาย
ก็ซองนะย่ากำลังกลับ
พอได้ขาย พอได้มีรายได้ให้คุณย่าพา
โอ้ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ป้าออนด้วยช่วยกันสารนะเนี่ย ฝีมือนะคะ ฝีมือ
FC ก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
หวัดดีค่ะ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 
ช่องไหนคะนี่
ฮะ
ช่องไหน
อ๋อ ช่อง ช่องป้าออนเด้อค่ะ เด้อ
ว่า
ป้าออนพี่สาวลุงพลเด้อค่ะ เด้อ
พี่สาว
จ้า พี่สาวเพิ่นฮอตตามาคือกันฮอตตามาค่ะนู่นรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่มุมพุ่นล่ะค่ะ
ไอ้ลุงพล อ๋อ
มา มาทางบ้านไหนเจ้า
มาอยู่บ้านนี่แหละจ้ะแต่มาแต่สว่าง
อ๋ออ่าเชิญเชิญเด้อ
เพิ่นให้เฮ็ดหยังได้แน่ละบ่นี่
เฮ็ดได้แล้วถ่ายรูปถ่ายหยังก็ถ่ายได้อยู่ค่ะค่ะ
ยูทูบก็ได้บ่
ไหว้ขอพรก็ได้ค่ะ ได้ได้ได้ค่ะ ได้
ที่นี่เคยว่า
ค่ะ นี่เพิ่นมีธูปจัดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะธูปมีเรียบร้อยค่ะ
บ๊ายบาย
จ้ามาไหว้ได้ค่ะไหว้ได้ นี่นะคะเป็น FC ก็
อยู่ใกล้อยู่ดอก
ไฟไฟเพิ่นอยู่นี่ มีเดี๋ยวไฟจุดอยู่ในไฟนี่เด้อค่ะเด้ออยู่ในไฟตะเกียงเนี่ยค่ะ ธูปเพิ่นจัดเป็นชุดเป็นชุดไว้แล้วค่ะ ขอพรนะคะ ขอพร ผู้ใดอยากได้หยังก็ขอเอาน้ำเพิ่นเด้อเด้อค่ะ เด้อสิได้สมสมปรารถนาสมตั้งใจโอ้บรรยากาศ บรรยากาศบรรยากาศนะคะ วันนี้มีแดดจ้า นี่นะคะป้าออนก็แวะมาส่งคุณย่าอาชีก่อน
อีกสองวันก็มาใหม่นะ สองวัน ใช่
แต่ละขึ้นรถละบ่ย่าอาชี
ข้างในค่ะลูกมันพฤหัสนะเจ้ามือจะบอกไปเอาค่อยนะเด้อเห็นเจ้ามือนะ
อ้าวโชคดีเด้อ
เอา วันพฤหัส มันพฤหัส
ได้เราไป
อ่ะโชคดีเด้อสุขุสุขคนเด้อ
อ่าสวัสดีค่ะ
จ้า
แอนแอนข้าวแอน
โชคดีนะคะ ลุงกำลังมัดมัดแผงไข่ให้อยู่ <laughs> นี่นะคะ ก็กลับกันแล้วนะคะ กลับแล้ว ลมแรงมากเลยนะคะ นี่ทำอะไรกันเนาะมุมนี้ทำอะไรกันเนาะสาวๆเนี่ย ร้อยมาลัยใช่ไหมคะเนี่ย
ก็แรกก็แรกซื้อไอ้น้ำมันพืชให้
โอ้
FC ก่อน
ป้าออนก็จะมาร้อยมาลัยอยู่นะคะ เนี่ยย่าพาก็จะมาอยู่นะคะ เนี่ย
ฮะ
ย่าพาก็จะมาอยู่
มีคนมีคนมารับพี่มนต์ไปอีกแล้ว
กินได้เด้อ แม่กินได้เด้อ
โอ้เมงบอกว่าเนี่ยมา
กินได้
พี่มนต์
กิน
เออ
พี่มนต์จะไปไหนมาซื้อน้ำมันพืชนะคะ
ให้ FC
อ๋อ
แม่
เมื่อตะกี้นี่บ่เมื่อตะกี้นี่บ่พ่อบ้านมาถามหานะบ่
จ้า
โอ้
เพิ่นมาให้เพิ่นมาเลยมาถามเพิ่นมาให้ใจมาให้
บ่ บ่
คัดเขียวไร้มือแล้วอยากให้ว่ะ
บ่ ก็เลยก็เลยใส่เลยบ่เมื่อกี้นี่
แม่เพิ่นก็เลยใส่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปให้ขึ้นอยู่ในรถ
อ๋อ อ๋อที่ไปปรึกษาหารือกันนี่ในรถอีกบ่
เออมาตอนหนาตอนหนาสาวๆก็ให้เพิ่นอันนั้นซะก่อน
อ๋อ
ไหน
ก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวได้มื้อนี้
ให้เกียรติคนสะก่อนเนาะแมนแมนเดี๋ยวขึ้นรถก่อนเดี๋ยวขึ้น
กัดฟันไว้กัดฟันไว้
จ้า นี่นะคะ
สองชั่วโมงก็ประมาณห้าโมงเย็นเออไปเถอะ
เออ
ไปเถอะ
เออ
ไป
นี่นะ ลุงพลนะคะคุยกับ
บอกว่าได้ใจไปนะคะ ใช้เวลาสองชั่วโมงก็ประมาณห้าโมงเย็น
คุยกับคุณมนนะคะ น้องมนนะคะ แล้วก็คุณชัยชัยเนาะค่ะเนาะ
ไปแล้วนะคะ
ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
นั่นรถลูกมาเอายังอีกบ่นี่
เดี๋ยวป้าออนก็จะ
เอาไข่
อ๋อที่จะไปร่วมทำบุญน่ะเนาะขึ้นรถไว้นะคะ.